สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านสำหรับต่อไปนี้จะขอนำเสนอการชกของมวยไทยปีใหม่อยุทธนากรนะครับขึ้นชกกับยอดมวยชาวญี่ปุ่นนะครับเคนซากุมาอิดะนะฮะ การชกในครั้งนั้นถือว่าเป็นมหากาพย์ของการต่อสู้เลยทีเดียวเป็นการชกที่ได้รับการกล่าวขวัญไปทั่วเกาะญี่ปุ่นนะครับท่าน เพราะว่าเป็นยุคแข่งขันมวยไทยกับคิกบ็อกซิ่งของญี่ปุ่น โดยญี่ปุ่นไม่ยอมรับมวยไทยนะครับแล้วก็มีการก่อตั้งการต่อสู้ขึ้นมาชนิดหนึ่งก็คือชูตบ็อกซิ่งนะฮะโดยการนำมวยไทยไปผสมกับกีฬาชูตโตะของญี่ปุ่นก็คือสามารถรัดและก็ล็อกได้ในท่ายืนนะครับ และโค้ชคนแรกของชูตบ็อกซิ่งก็คือประยูรศักดิ์เมืองสุรินทร์นี่คือที่มาของเคนซากุมาอิดะคนนี้นะครับเขาเป็นลูกศิษย์ของประยูรศักดิ์เมืองสุรินทร์ในขณะที่กำลังเรียนชูตบ็อกซิ่ง ต่อมาประยูรศักดิ์มีปัญหากับสำนักชูตบ็อกซิ่ง ก็เนื่องมาจากว่าชูตบ็อกซิ่งเป็นกีฬาที่สร้างขึ้นมาเพื่อปราบมวยไทย แต่ประยูรศักดิ์เป็นคนไทยเป็นมวยไทยนะครับก็เลยแยกตัวออกมาเคนซากุมาอิดะก็เลยตามประยูรศักดิ์ออกมาในยุคนั้นเป็นยุคที่ชุมนุมยอดมวยไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสามารถฉมวกเพชรวังจันทร์น้อยศักดิ์มงคลเจริญทองเชอรี่เหนือธรณีแสนเชิงแสงเทียนน้อยและอีกหลายๆท่านนะครับ ซึ่งเป็นยอดมวยไทยแทบทั้งนั้นนะฮะสำหรับเคนซากุมาอิดะนะครับตอนนั้นต้องถือว่าฝีมือเก่งฉกาจเลยทีเดียวนะครับ ชาวญี่ปุ่นบอกว่าเขาเป็นชูตบ็อกซิ่งผู้ที่จะมาปราบมวยไทยและเขาก็เชิญมวยไทยที่ชาวญี่ปุ่นไม่รู้จักนะครับเรียกว่าโนเนมในสายตาญี่ปุ่นนะครับปีใหม่อยุทธนากรโอ้พระเจ้าเอาการชกเกิดขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก ท้าวกาดำพากย์เป็นภาษาอีสาน เอาก็ต้องขอสวัสดีสักครั้งหนึ่งนะครับเนาะเอายกแรกเริ่มขึ้นแบบเร็วไวฝ่าฟัง เอาสำหรับปีใหม่นะครับเนาะกางเกงสีชมพูตัว อ่าแองเกิลสีขาวเอา เคนซากุมาอิดะกางเกงสีดำแองเกิลสีดำตัวเอาเห็นว่าพวนนะเอาอันนักชกรูปหล่อหุ่นดีนะครับขวัญใจชาวญี่ปุ่นนั่นแหละ อ่าถ้าใครจำได้ปัจจุบันก็เป็นโปรดิวเซอร์ของรายการ เค วัน นะครับ เคนซากุมาอิดะ เขาบอกว่าเนี่ยจะเอานักชกที่หุ่นไม่ค่อยดีส่ำใดนะอย่างปีใหม่นะแล้วก็ชื่อเสียงไม่ค่อย ไม่ค่อยโด่งดังในประเทศญี่ปุ่นนะแต่หารู้ไหมว่าที่ประเทศไทยเขาคือยอดมวยไทย นักชกจากจังหวัดมหาสารคาม ก็เป็นพี่ชายของประมวลศักดิ์โพสุวรรณนะครับแชมป์ ดับเบิลยู บี โอ แพนเอเชียครับแชมป์มวยสากลที่ป้องกันตำแหน่งได้ถึง ยี่สิบเจ็ด ครั้งโอ้โหและเขาก็เป็นคนฝึกซ้อมให้กับปีใหม่นะครับนะประมวลศักดิ์นะ เรื่องหมัดว่าต้องห่วงมาเถอะ เอายกแรกเนาะจดจดจ้องจ้องรอจังหวะและโอกาส เอาชาวญี่ปุ่นนี่ก็เข้ามาเชียร์แบบล้นหลามนะครับนะเพราะว่า ในญี่ปุ่นยุคนั้นนะครับมีนี่แหละครับนะเคนซากุมะอิระเนี่ยที่ ฝีมือเก่งฉกาจมันเถอะ เอาว่าแต่พวกนะเห็นว่ามัดหัวปีไม่ เอาล่องเบิ้ง เอาก็ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับเพราะว่าเปลี่ยนคอมใหม่นะเปลี่ยนคอมใหม่แล้วก็ลืม ลืมรหัสผ่านนะครับใช้รหัสผ่านสามสิบสองตัวนะแล้วก็เพิ่งจะจำได้ เอาการชกก็เกิดขึ้นพุละกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเอานั่นเห็นว่าตีบไส้เอา เอาในยกแรกอะ เบิ้งสันเชิงกันนะครับเนาะครับว่าคอยออกอาวุธหลายซ้ำไหนคนเถอะ กรรมการก็ซ้ำมันเถ่าครับกูสู้กูสู้สิสิเล่งน้ำมวยกับบ่เล่งเพราะไง <laughs> เอา อันนี้ก็เป็นยุคแรกๆนะครับนะไอ้ที่เคนซากุเนี่ย ยังเป็นชูตบ็อกซิ่งนะอ้าวก็เก่งมากในสายตาญี่ปุ่นนะครับแต่มาเจอไอ้หวน <laughs> ปีใหม่อยุธากร พวกน่ะเห็นบ่จ้วงในบัตรแล้วแต่ก็โดนเตะสกัดนะ เขาหุ่นดีนะครับเนาะ หุ่นเหมือนสามารถพยัคฆ์อรุณ โอ้ยของเขาแห่งบ่ธรรมดาพวกเห็นบ่ ออกอาวุธได้สวยงามนะครับปีใหม่นะ เอา ก็ต้องย้ำอีกทีนะญี่ปุ่นกางเกงดำนะสำหรับปีใหม่คนไทยเนี่ยมหาสารคามกางเกงสีชมพู เอาบ่ต้องบอกกับหัวดอกเบิ้งผู้ใดหนาคือสระบุรีเลี้ยวขวาแต่กับคนไทยนั่นแหละ เอา เอายกแรกเอานั่นฮะแต่ดูเราออกอาวุธได้รุนแรงนะเอาเขาก็แทงเข่านะเอาพูดพูดไปก็น่าเกลียดนะครับชุดบ็อกซิ่งเอามวยไทยไปผสมกับมวยปล้ำเพื่อมาปราบมวยไทยเออ เอา มันก็ต้องไปฝึกอย่างอื่นสิครับนะ อันนี้ยังเป็นยกแรกนะครับนะนักชกทั้งคู่ก็ ดูชั้นดูเชิงวันเถาะ เนี่ย เอาพอใหญ่นั่นก็ เมื่อสิอายุแปดสิบแล้วที่กรรมการเนี่ยบ่บ่เล่งบ่หยังคือมวยเอาเมิดยกแรก หลังจากเมิดยกแรกแล้วนะครับเนาะพี่เลี้ยงก็ขึ้นมาให้น้ำมันด้วย สำหรับเคนซากุนะครับไม่ได้นี่ก็ ปัจจุบันนี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์รายการ เค วัน นะครับ ถ้าใครจำหน้าได้ก็คือคนที่ถือเข็มขัดขึ้นไปมอบให้ นักชก เค วัน นั่นแหละ เอากลับมาแล้วยกที่สองบัดที่นี่ หลังจากหมดยกแรกแล้วเนาะครับเอากรรมการก็ ยางกู้สู้กู้สู้เข้ามา ตีกันไม่สู้นะเอาก็มาเบิ่งยกที่สองนะครับระหว่างนักชกชาวไทยปีใหม่อยุทธนากรนะครับกางเกงสีชมพู เอากับนักชกญี่ปุ่นกางเกงสีดำนะครับเคนซากุเตะใส่เอาโดนหมัดอ้าวอ้าวโดนหมัดเข้าที่คางกระต่ายมีอาการเหมือนกันนะครับนะ มีอาการสะดุ้งวันเถาะ เอาว่าจังไหนปีใหม่อ่ะ ก็ต้องบอกว่าโอ้โห เป็นนักชกที่หมัดหนักนะครับปีใหม่อ่าแล้วก็มีชั้นเชิงการชกเนี่ย ไม่แพ้มวยสากล เอาก็ฝึกซ้อมกับประมวลศักดิ์นะครับนะน้องชายน้องชายนี่ก็ เป็นแชมป์แพนเอเชีย ดับเบิลยู บี โอ เอาว่าจังไดจดจดจ้องจ้องเอากรรมการครับไปเรื่อยๆนะครับ เอาคู่นี้ก็ต้องบอกว่าช็อกคนญี่ปุ่นนะครับช็อกยังไงเพราะว่าเขามีแฟนคลับทุกเพศทุกวัยนะครับเพราะเป็นพระเอกการ์ตูนญี่ปุ่นนะ โดนหมัดทีไรก็มีอาการสะดุ้งนะครับเอาปีใหม่ ว่าจังไดปีใหม่คือบ่ไรตีมัดหลด เอา หรือชกเอาใจเอาชกเอาใจชาวญี่ปุ่นหรือยังไงเห็นตัว เอาก็เป็นชาวจังหวัดมหาสารคามนะครับนะเอาคนสารคามนี่ตีมวยเก่งตัว เอา นักชกชาวญี่ปุ่นก็กล้ากลัวนะก็คงจะรู้กิตติศัพท์มา บรรเทา แต่ท่านผู้ชมเนี่ยก็เอาใจช่วยนะครับ เอาก็ยังจดจดจ้องจ้องอ่ะ เอาเตะขวาไปเอาก็โดนเตะซ้ายคืนเขาก็เตะแบบมวยไทยนะครับ โดยเฉพาะลูกเตะขาเด็กโอ้โหเขานอกมาหลายคนบนเถาะสำหรับไอ้ เคนซากุ เอาเตะซ้ายเขาลำตัวเอาโดนมัดอ่ะเอาปีไม่เอาบ่ได้จังหวะนะครับ เอา นักชกทั้งคู่ก็ยังคุ้มเซิงนะครับ เตะขาไม่โดนเอาเตะซ้ายมาบ่ถือ สำหรับเคนซากุ อ่าเบิ่งกรรมการครับ <laughs> นาสิเกษียณได้แล้วอ้าวต่อยขวาต่อยซ้ายแล้วไม่โดนนะครับเนาะสำหรับปีใหม่มันเถอะ เอาไว้อย่างไรเคนซากุ ท่านผู้ชมก็มีทุกวัยนะครับนะชาวญี่ปุ่นมีทั้งเด็ก เอา เอาแท่งเข้าเข้าไปตัวปีใหม่เอาแน่ เอากรรมการให้สัญญาณโชคอีกครั้งหนึ่งปีใหม่ขยับเข้าไป เอายังไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันนะครับเคนซากุนะ ก็ชกแบบเกรงๆเพราะว่ามีแฟนคลับเข้ามาชมเป็นจำนวนมากเลย ชกระวังตัวเกินไปเอาหน่อยที่ว่าปีไส้เขาค้างดังปีใหม่ เอาปีใหม่ <laughs> แห่งดังแมบยังถือเขาตีเอาเตะขาเอาเคนซากุปกติเป็นมวยเตะขานะครับมวยเตะขานะ ปีใหม่ขยับเข้าหาเอารอจังหวะและโอกาส เอาเตะเขาดุกสวงดังเสียบัดนึงเอาว่าจังไหนเคนซากุ เข้าไปที่หลักเคนซากุนั่นเอามดยกที่สองอ่ามีการซี่นานะไว้ เอาสองยกผ่านมานะเอาก็ ออกอาวุธกันประปรายนะครับนะบ่ถึงขั้นดุเดือดนะเอายกต่อไปนี่คือสิคืออยู่ดอกยกที่สาม เอา เคนซากุนะครับนะช่วงหลังๆนี่ก็ เก่งนะมาชกที่ประเทศไทยนะ อ่าตอนชกกับปีใหม่นี่เป็นยุคที่ เริ่มต้นนะครับนะ เป็นยุคที่เริ่มต้น เอากลับมาแล่ยกที่สามนะครับนะว่าสีดูเดือดก็เก้าว่า เอายกที่สาม ปีใหม่ขยับเข้าหานะครับ ระวังกำปั้นขวาเพราะปีใหม่นี่เป็นมวยหมัดเด้อ เอาเห็นว่าเตะขวาบ่ถือ เอาเคนซากุถนัดซ้ายปีใหม่ถนัดขวา เอา เคนซากุเตะซ้ายปีใหม่เตะซ้าย เอาเอาปีไม่เตะขัวเอาคำว่าขัวนี่ก็แปลว่าขวา เดี๋ยวบางท่านบ่รู้จักนะครับนะ หรือแปลว่าสะพานก็ได้นะคำว่าขัวภาษาอีสานเนี่ย แปลว่าสะพาน เอาเคนสกุเตะไส้กระดูกสวงเอาปีไม่เตะไส้คือ ปีไม่เตะขัวเอาเคนสกุเตะขัวหลุยปืดเอาคำว่าหลุยก็แปลว่าบ่ถือ แปลว่าเชี่ยว เอาว่าทางนี้จดจนยังเตะไส้เขาหน้าท้องดังตั้มเอาปีไม่ก็เตะขัวขึ้นก็ได้บทสนัดตีกันเทไปเซอร์มากรรมการว่าเอาเตะขวาโอ้โหเตะหนักแล้วนะเอาดอกนี้พวกแล้วเข้า ชี้โครงหรือดูกสวงมันเถอะ เอาเอาเตะขวาเหมือนตัวสำหรับปีใหม่มันเนาะ ไว้ เอาเตะได้หนักนะครับปีใหม่ เอาเตะหนักแล้วยังหมัดหนักอีกนะพวกเราเห็นว่าเตะขวาเข้าไปนะ เอาเข็นสกุวางได้เข็นสกุจดจดจ้องจ้องเอา เอาสำหรับยกนี้ก็สิแลกเตะกันเป็นส่วนมากมันเถอะ เอาจดจดจ้องจ้องรอดอย่างวะ เอาเคนสกุ เอาขยับเข้าหาก็เป็นจอมเตะขานะครับว่าเคนซากุนะ พอเรียนมวยไทยดิ เตะเตะขาประเทศเดียวกันนี่โอ้โห ขาลอยขาหักมาหลายคนเอาวางได้เตะขวาเข้าสะโพกเอาหอวือมัดเข้าไปสำหรับปีใหม่นะครับเนาะเอาเอาต่อยขวาเข้าหน้าท้องเอาว่ายังไงว่าจังไงเคนซากุเอาเคนซากุเริ่มเริ่มแยงหมัดเนาะครับเนาะเอาเคนซากุเริ่มมีอาการเอาปีใหม่จับขาตีขวาเข้าข้างกระไตเอาว่ายังไงเอาหมัดขวาทั้งขวาทั้งซ้ายเอาเอาเจอไปสองสามหมัดเริ่มมีอาการเอาเคนซากุเอาวือหมัดกลับหลังเอาหมัดเวียงนะครับเนาะกลับหลังระวังให้ดีเอานั่นเห็นบ่เอาเอาปีใหม่ขยับขาตีเขาลำตัวโอ้ยดังตบแล้วเอาเอาหมัดขวาซ้ายยังไม่รู้เอาเตะขากับพ้องกันมาดิเอาปีใหม่ขยับขาเอาวือมาใส่เขากกหูเอาเอาเล็งแล้วเล็งแล้วเอามัดใส่เอาคัดใส่ลำตัวเอาตีใส่เขาก็หัวแท่งเขาเอาว่ายังไงเคนซากุรอดไม่รอดนะตัวเอาเอาเคนซากุ เอาตอนนี้ก็โอ้โหเอาอันนี้มันศอกกลับหรือยังไงเนี่ยเอาปกติห้ามใช้ศอกไม่ใช่เหรอเอาตีเขาหน้าท้องเอาเอากรรมการกับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนแล้วพี่น้องเอาข้างเอากรรมการบ่นับนะครับเนาะเอาเอามีอาการเอาเซถลาเป็นนกปีกหักนะครับเนาะเอาตามเข้าไปต่อยซ้ายต่อยขวากรรมการเนาะไอ้เจ็ดก้อนให้กูนับก้อนพนะโอ้โหน่าสงสารเอาอันนี้ฮีโร่ของชาวญี่ปุ่นนะครับนะโดนจังๆเอากรรมการนับเอาขึ้นนับสองเทีย เฮ้เอานับจากกรรมการข้างล่างเอาวื้อมาหัวเขาก็หัวตีไส้หัวเอาเอาเตะขาโอ้โหเอาเจ็บนะครับวันนี้เอาปีใหม่ว่ายังไงเอาตวัดมาใส่เข้าแต้หูเต็มๆเอาลงไปแล้วพี่น้องโอ้โห โอ้ยเอากรรมการนับ เอาลุกไหวไม่ไหวไม่ไหวแล้วมั้งเอาเอายังลุกขึ้นมาสู้ต่อนะครับนะเอาเอาถ้าเขมรมันไปตั้งแต่นับแรกแล้วอ้าวปรากฏว่าสู้ต่อเอายัง เอาเหมือนยกโอ้โหดูสิครับเข้ามุมยังเอาพี่เลี้ยงต้องรีบวิ่งเข้าไปพยุงโอ้โหน่าสงสารนะครับเนาะ นี่แหละก็คือเลือดบูชิโดเอานักชกญี่ปุ่นเนี่ยเป็นนักชกที่ใจสู้นะครับ เอา ยกที่สามก็อ่าโดนไปสองนับนะครับเนาะโอ้โหแต่ละดอกนี่ จังๆทั้งนั้นวันเถอะ เอากามาแล่ มาแรกยกต่อไปก็เป็นยกที่สี่นะครับนะคู่นี้ก็ ต่อยตามกติกามวยไทยนะฮะแต่รู้สึกว่าจะห้ามใช้ศอกนะครับท่านหรือยังไง เพราะเคนซากุก็ชกแบบใช้ศอกมาตลอดนะ เอามาเจอกับระดับมวยไทย มวยไทยเงินแสนเนี่ยก็สงสัยจะห้ามศอกนะ เอายกนี้รอดยากเอาปีใหม่ขยับเข้าหาตัว เอา ได้ยินชื่อปีใหม่แล้วก็นึกถึงเนี่ยปีใหม่ไข่มุก <laughs> น้องปีใหม่ เอาว่าจะไม่ปีใหม่ขยับเข้าหา อันนั้นชกไทยก็อยู่ในกางเกงสีชมพูนะครับนะสำญี่ปุ่นนี่ก็กางเกงสีดำนะสำหรับเคนซากุมะอิระ เอาขยับเข้าหาปีใหม่เตะหัวกระดูกสวงอ้าวหมัด หมัดใช้งานได้ผลนะครับนะก็ส่งนักชกญี่ปุ่นลงไปไว้สองนับแล้วกรรมการแยกทำเมซื้อพนักกรรมการว่าเอาแยกออกมา ใหญ่สัญญาณชกเอา เอาเคนซากุว่ายังไงเอาพี่เลี้ยงบอกให้เตะเลยเตะสกัดไว้ยังไงอ้าวโดนหมัดอ้าวเอาเอาเรื่องหมัดนะปีใหม่ไม่เป็นสองรองใครนะครับนะเอาเตะขาโอ้ยอ้าวอ้าว รอดไม่รอดโอ้ยอ้าวกรรมการนับวะโอ้ยโอ้โห เอาสภาพนี้แล้วนับที่สามก็ ก็น่าจะจับแพ้นะครับไม่น่าจะ สู้ต่อได้นะครับเอา อ้าวกรรมการ ยุติการชกแต่ก็ยังจะสู้ต่อนะครับนะเอาดูสิครับนะเนี่ยสลบ ใจแข็งยืนอยู่ได้นะ และหลังจากนั้นก็อ่อนแอแล่ลงไป ไว้กับปีไม่แล้วอยุทธนากรนักโชคจากจังหวัดมหาสารคามก็สามารถเอาชนะนอกไปในยกที่สี่ตัว และต่อมานะครับเคนซากุมะอิระก็ได้ติดตามประยุนศักดิ์เมืองสุรินทร์นะครับมาซ้อมมวยไทยนะแบบเต็มสูบนะ แล้วก็พัฒนาฝีมือขึ้นอ่า ก็ฝีมือดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสุดท้ายนะ ก็ชกกับฉมวกเพชรห้าพลังนะครับ และฉมวกเพชรช่วงนั้นยังไม่ร่วงโรยนะครับยังไม่เป็นพ่อบานไม่รู้โรยนะยังเป็นห้าพลังอยู่อ่าเขาก็ชกกับฉมวกเพชรได้ตลอดห้ายกนะครับแลกเข่าแพ้แบบไม่น่าเกลียดนะครับอ่าเนี่ยท่านผู้ชมชาวญี่ปุ่นนะครับก็ขอจับมือปีใหม่อยุทธนากรนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับจากท้าวกาดำ